แกงเห็ดอีตู้ครับเห็ดอีตู้นี่คืออย่างนั้นไหมเนาะเนาะ เห็ดอีตู้ก็คือภาษาไทยเรียกว่าเห็ดตับเต่าแต่คนบ้านผมก็เออเออที่สองอันมันเห็ดเพิงเห็ดอีตุเห็ดเพิงแต่คนกรุงเทพเรียกเห็ดตับเต่านะครับนี่แกงเห็ดนะครับแกงเห็ดอีตุหรือเห็ดตับเต่านะครับอ้าวใส่ไปเลยนี่ เอาคุณภรรยาไปไหนเนี่ย อ้าวใส่แล้วมั้ง โอเคครับใส่ไปแล้วเรียบร้อยอืม อ่าขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกนะครับขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกครับผมอืมน้ำปลาแดกต้มนั่นแหละวะ
ไม่เล่าเรื่องมากได้ละ
เอา
พอแล้ว
เอา อ่ะตะกี้อยู่ไหน
ปิดฝาปิดฝามานั่งนี่
อืม
มานั่งกับเมียนี่